ครับสวัสดีครับ ก็จะมา บำบัดข้อเข่าติดนะครับ หลังจากที่เราขาหักแล้วก็พักมาสามเดือนแล้วนะครับ โอเคนะครับ อาการขาหักที่ถามกันเข้ามานะครับ ว่าจะกายภาพยังไงจะทำให้เข่าคลายยังไงยืดโยกยังไง ผมต้องเน้นย้ำนะครับว่าผ่านสามเดือนแล้วเท่านั้น โอเค ถ้าขาหักในช่วงนี้นะครับ ก็ ดูว่ากระดูกติดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่วิธีการกายภาพบำบัดนั้นมีนะครับ โอเค เข่าแตกเข่าหักเนาะ ให้เรานอนราบกับพื้นนะครับ แล้วก็เหยียดแขนประมาณนี้ ขาหักช่วงนี้จะไม่ให้ยกนะครับ การกายภาพเนี่ย รอให้กระดูกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แต่วิธีการกายภาพพื้นแนวราบนี่มีนะครับ การกายภาพก็คือการบำบัดออกกำลังกายให้เรายืดเข่าแค่นี้ครับ ยืดแค่นี้แล้วก็โยกดึงกลับมา โยกดึงกลับมา สามสิบครั้งนะครับ เช้าสามสิบ เที่ยงสามสิบ เย็นสามสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันคือมันจะค่อยๆคลายกล้ามเนื้อ คือปกติถ้าคนเข่าติดก็จะประมาณแค่นี้ สิบห้า องศาหรือ สี่สิบห้า หรือ เก้าสิบ เมื่อ เมื่อเวลาเข่าคลาย